ครับ สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับ เล็ก TK GOOD CAR ในช่วงเซลล์ช่วยขายรถนะครับ มาวันนี้ เซลล์เล็กมีอะไรมานำเสนอรถใหม่ๆ สวยๆสำหรับท่านที่หารถ มือสองใช้ประมาณน้องๆป้ายแดงใหม่น้อยๆนะครับ ประวัติรถคันนี้เป็นไงนะครับ เดี๋ยวเซลล์เล็กจะเล่าให้ฟังครับ ว่ารถคันนี้มีที่มาที่ไปยังไง ประวัติเป็นยังไงนะครับ รถแค่ประมาณหนึ่งปีปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับเจ้า Mazda CX-30 เจอเลยครับ ตามผมมาเลยครับ ประวัติรถคันนี้นะครับ จดทะเบียน เดือนกุมภาพันธ์ครับ รถอยู่ประมาณ เข้า ปี สิบสี่ เดือนเท่านั้นเองครับ กับเลขไมล์ สองหมื่น โล อันนี้เราอันดับแรกทำไมรถใหม่นะครับ วิธีการดูรถรถใหม่มีตำหนิอะไรหรือเปล่าทำไมถึงได้ขายนะครับ หลักการดูรถดูรถเป็นเบื้องต้นเลยครับว่าดูซอกมุมรถครับ ครับดูซอกมุมรถนะครับ แล้วถ้าเป็นไปได้เราก็แกะดูนิดนึงขอแกะดูนิดนึงครับ แกะดูเพื่ออะไรครับ เพื่อดูเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คเป็นไง การที่เม็ดอาร์คจากโรงงานอย่างเงี้ยแสดงว่ารถเนี่ยไม่ได้ผ่านการชนหรือทำสีมานะครับ ประตูนี้ อันนี้ประตูแรกผ่านนะครับ เรามาดูประตูบานที่สองประตูนี้นะครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวแกะให้ท่านดูนะครับเนี่ย เม็ดอาร์คอยู่เดิมนะครับอันนี้ เนี่ย หลักการดูง่ายๆครับอย่างน้อยก็ เราการเลือกรถว่ารถเนี่ยมีตำหนิมาหรือเปล่าชนมาไหม ส่วนประตูด้านนี้ไม่โดนแน่นอนไม่ผ่านการทำสีนะครับ อันนี้มาดู ประตูท้ายเหรอครับ สวยนะครับรถคันนี้ออกแบบ ออกไปสไตล์แนวยุโรป รถเพิ่งใช้ได้ปีกับสองเดือนเองนะครับใช้ไปแค่ สองหมื่น โล นะครับ นี่ครับเดิมๆครับข้างหลังเนี่ย เหล็กมันจะพับเข้าหากันครับจะมีรอยซีลกาวอย่างเงี้ยก่อนที่จะพ่นสีแล้วเอาเล็บเนี่ยเล็บเราเนี่ยจิกไปถ้านิ่มๆมือเนี่ยแสดงว่าอะไรครับ ยังเป็นซีลกาวที่นิ่มไม่มีการทำสีถ้าทำสีเราจะเคาะโบสีพอกดไปเนี่ยมันจะแข็งสีจะติดเล็บออกมาเลย นี่ผ่านครับดูซอกทีดูซอกที ซอก ซอกสะอาดครับ นะครับ ดูกระโปรงฝาท้ายครับเปิดฐานดู ยางอะไหล่ครับ ยางอะไหล่คันนี้มีอุปกรณ์การช่วยเหลือเบื้องต้นในการยางแตกถอดล้ออุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ล้อยังไม่เคยใช้เลยนะครับ ล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ เป็นรถน่าใช้หนึ่งคันนะครับ อ่ะเรามาดูประตูบานที่สี่ครับ เปิดดูครับวิธีการเช็ครถ ประวัติเป็นไง เอามือลูบเนี่ยจะรู้นะครับไม่สากลื่น อย่างเงี้ยสีเดิมแท้ๆสีเดิมแท้ครับแกะดูหน่อยแกะดูหน่อย ค่อยๆค่อยๆแกะนะครับใช้สองมือนี้ค่อยๆดึงยางยังไม่ขาด เนี่ยถ้าเราเห็นเม็ดอาร์อย่างเงี้ยจบเลย เป็นการอาร์คจากโรงงานแล้วก็ ชุบสีกันสนิมแล้วก็พ่นทับอีกทีหนึ่งอันเนี้ยไม่เคยทำสีเหมือนกันครับ ประตูบานที่สี่ผ่านครับ มามาดู บานสุดท้าย เอามือสัมผัสค่อยๆลูบอย่างเงี้ยฮะ ลื่น สีเดิมครับ ขอบ หัวน็อต เดิม นะครับ แกะนิดนึง คือผมแกะบ่อยมันก็ดูมันแกะง่ายนะครับ คือต้องแกะเป็นนิดนึงค่อยๆอย่างเงี้ยเม็ดอาร์คอยู่ครบ ปลอดภัยสบายใจได้ได้รถสีเดิมทั้งคัน ไม่มีการทำสีมานะครับรถคันนี้ มาจากโรงงานยังไงอย่างนั้นนะครับไม่เคยผ่านการทำสีเพียงแต่ว่าผ่านการใช้งานไปแค่ สองหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับ ส่วนยางนะครับก็ยังใหม่นะครับสภาพสวยเดิมนะครับยางติดรถมาจากโรงงานเลยครับยางยี่ห้อนี้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตามปีรถเลยครับรถสภาพสวยเดิม ได้ยางใหม่ใช้ได้อีกประมาณสัก แปดหมื่น กิโลสบายๆนะครับจากด้านหน้านะครับ ไฟ แอล อี ดี เต็มรูปแบบสวยงามนะครับสามารถกดเป็นออโต้ได้นะครับก็คือทำงานเองติดเองจากไฟ Daytime Running อยู่ในดวงเดียวกัน นะครับเวลามีสวนกับใครกลางค่ำกลางคืนเนี่ยไฟหน้าเขาก็จะปรับเอง ก็คือปรับสูงขึ้นตามอัตโนมัตินะครับเลี้ยวซ้ายไฟก็ไปซ้ายเลี้ยวขวาไปขวา ปรับสูงต่ำได้นะครับส่วนการกระจังหน้าการแต่งนะครับเป็นรูปลักษณ์ของ Mazda นะครับสวยงามเก๋ไก๋ครับออกแบบอันนี้เขาเรียกว่าสไตล์ Diamond Grille Diamond Grille นะครับสวยสวยเก๋ไก๋คล้ายๆสไตล์รถ Audi ยังไงอย่างนั้นนะครับผม Audi Benz Sport คือรถคันนี้มันออกแบบโดยชาวยุโรปนะครับ มันออกแบบมาดูน่าใช้ดูแบบไม่เชยนะครับ รถภายใน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันภายในเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับอันนี้ผมเข้ามานั่งรถแล้วแจนี้ผมอัจฉริยะ ปุ่ม push start ครับ ก็ติดแล้วครับ กุญแจดวงนี้ถ้าใช้นะครับดอกนี้ท่านเก็บไว้ในกระเป๋านะครับ อยู่กับตัวท่านนะครับ มันจะบอกวิธีการใช้งานทั้งหมดว่าปุ่มนี้ใช้อะไร ปรับเปลี่ยนวิทยุคลื่นวิทยุเบาเสียง ครับเครื่องสถานีนะปุ่มเล็กได้นะครับ นะครับ นี่นะครับปรับเปลี่ยนสถานีพวงมาลัยสปอร์ตนะครับหรือจะปรับซื้อเสียงที่ด้านนี้ก็ได้ที่ด้านพวงมาลัยก็ได้เป็น multifunction นะครับพวงมาลัยออกแบบแนวสามก้านคือสปอร์ต รูปลักษณ์ด้านหน้าสไตล์เก๋ไก๋นะครับสไตล์รถยุโรปนะครับ ก้านเกียร์ก็ดำสวยงามนะครับ ถอยหลังเดินหน้าสปอร์ตรถขับได้ทั้งหมดสาม step นะครับขับแบบสปอร์ตขับ M Sport หรือขับ manual ก็ได้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกเล่นอย่างที่เราสามารถปรับนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเบรกไฟฟ้า นะครับเบรกมือไฟฟ้าเวลาเราจะปลดเบรกเราก็แค่กดไปนี้ครับ จบนะครับถ้าเกิดเราจอดนะครับในพื้นที่นี้เราก็ยกแค่ตัวนี้ขึ้นมานะครับเกี่ยวขึ้นมาครับตอนนี้ก็คือเป็นเบรกระบบไฟฟ้า ด้านหน้านะครับ แผงวงจรก็ทำเป็นแบบ ดิจิตอลสวยงามนะครับ มีบอกระยะน้ำมันเครื่อง นะครับ ถังน้ำมันเหลือเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่รอบเท่าไหร่นะครับรอบแรงดันรถเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นปุ่มนะครับปุ่มแอร์ปรับซ้ายขวา หรือด้านนี้บางคนถ้า ร้อนก็ปรับให้มันลดได้นะครับแยกส่วนส่วนฝั่งนี้ฝั่งคนขับ หนาว ก็เบาได้นะครับ แยกกันนะครับ ไม่ต้องมาเอ้ย เธอร้อนฉันหนาวต่างคนต่างแยกกันแอร์แยกส่วนไป นะครับผม น่าใช้จริงๆครับเบาะหนัง เบาะหนังแข็งแรงนะครับ หนานุ่ม เก๊ะ เก็บของก็โอเคกว้างขวางพอสมควรนะครับ รุ่นนี้ก็จะมี ด้านบนนี้เป็นปุ่มนะครับ ช่องนี้ก็คือตัวดูดฟอกอากาศนะครับ ดูดอากาศในตัวรถเข้าไปฟอกอากาศนะครับในระบบก็ปล่อยระบบโอโซนออกมาให้เราท่านตัวนี้จะมีเป็นแผงเครื่องฟอกอากาศอิเล็กทรอนิกส์ ครับ จับสัญญาณพวกฝุ่นละอองเข้าไปเก็บไว้ในนี้นะครับ คนที่เป็นภูมิแพ้อะไรเงี้ยตัวนี้เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ใช้ได้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังว่ากว้างขวางแค่ไหน ส่วนห้องโดยสารนะครับอันนี้เข้ามานั่งนะครับ สบายไหมโอเค เลกรูมก็กว้างอยู่นะครับ ช่องเข่าก็เหลือนะครับ เฮดรูมก็เหลือนะครับ เหลือนั่งสบายๆนะครับ ตรงนี้มีอะไร มีที่เท้าแขนนั่งสบายๆมีที่วางแก้วกาแฟสองแก้วนะครับ และมีแอร์หน้าหลังนะครับ ปรับเปลี่ยนซ้ายขวาแยกได้เหมือนกันนะครับหนาวไปร้อนไปปรับด้านหลังได้เลยนะครับ ภายในออกแบบสวย ดูหรูหรา ตามสไตล์ รถออกแนวไปทางรถแนวยุโรป สวยออกแบบได้ดีรถที่ทันสมัยขึ้นมาสด้าตอนนี้นะครับถ้าเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเราได้เนี่ยครบรอบร้อยปีไปเมื่อสัก สี่ห้า เดือนที่แล้วก็พยายาม นำรถที่สวยงาม ไม่แพงมาให้ เราได้ใช้กันนะครับเดี๋ยวเราไปดู ขุมพลังกันว่าเป็นยังไงกี่แรงม้าเครื่องยนต์อะไรตามผมมาเลยครับ จากขุมพลัง ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ฝากระโปรงหนักมือดีครับมาตรฐานดีเหล็ก โครงสร้างแข็งแรง นะครับ เครื่องตัวนี้เป็น Skyactiv ตัว G นะครับเครื่อง สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้านะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ หนึ่งต่อร้อยกิโลอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลต่อลิตรนะครับ ถ้าเราวิ่งเกินขึ้นไปอาจจะเปลืองอีกนิดหนึ่งนะครับถ้าวิ่งประมาณ ขับอยู่ประมาณสักร้อย ร้อยสิบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลสบายๆนะครับ สีสันสดใสผิวดูดีนะครับแล้วมาดูช่องรายละเอียดอีกทีนึงก็รถกระโปรงหน้าเป็นไงนะครับ ฝากระโปรงหน้าเหมือนเดิมครับเราใช้เล็บจิกดูเนี้ย test อะไรครับ test ว่ามีการชนไหมทำสีมาไหมนะครับดูหัวน็อตถ้าหัวน็อตมีการถอดไปไหม หัวน็อตไม่ได้ถอดแสดงว่าฝากระโปรงชุดนี้ไม่เคยชนนะครับ เพราะหลายคนอาจจะแปลกใจทำไมรถใช้แบบไม่นานทำไมถึงขายเพราะอะไรนะครับ อาจจะเป็นเพราะเศรษฐกิจพิษเศรษฐกิจช่วงนี้เท่านั้นแหละครับ ที่เราได้รถดีๆราคาไม่แพงไปใช้นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าประหยัดน้ำมันนะครับใครหาอยู่น่าใช้อีกหนึ่งคัน ที เค Good Car เสนอขายราคามาที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับผมประหยัดไป สองแสน นะครับผมสำหรับท่านที่หารถ ใช้แนวสปอร์ตหรูนะครับประหยัดน้ำมันน่าใช้หนึ่งคันจาก Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ขอขอฝากคันนี้ไว้นะครับผมวันนี้จากเซลเล็กนะครับ ที เค Good Car ถ้าท่านจะมานะครับจากบางใหญ่นะครับ วิ่งผ่านถนนบรมราชชนนีนะครับเข้าเลนคู่ขนานนะครับวิ่งมาอีกเพียงแปดร้อยเมตรนะครับก่อนถึงจะมีปั๊มเอสโซประมาณห้าสิบเมตรชะลอนะครับเลี้ยวมาที่เต็นท์ ที เค Good Car นะครับมีรถที่ท่านเลือกร่วมๆสองร้อยคันมีรถตั้งแต่ราคา แสนกว่าบาทจนถึง สามล้านกว่าบาทด้วยกันนะครับ ข้อเสนอพิเศษจากลูกค้านะครับช่วงนี้โปรโมชั่น เครดิตดีฟรีดาวน์เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถสามารถผ่อนได้ถึง เจ็ด ปีด้วยกันนะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมไม่แพงอย่างที่คิดนะครับผ่อนเบาๆนะครับผม และท่านตัดสินใจนะครับที่มีรถที่ไม่ได้ใช้นะครับ อยากจะขายนะครับ ทาง TK GOOD CAR เราก็รับซื้อรถท่านให้ราคาดีพิเศษนะครับ หรือเข้ามาให้ผมช่วยดูแลสภาพรถก่อนก็ได้นะครับ เรารับซื้อรถจากท่านในราคาสูงเป็นพิเศษนะครับ ซื้อซื้อรถทุก ไซส์ทุกขนาดนะครับผม โอเคครับ วันนี้เซลเล็กก็ขอฝาก เจ้า ซี เอ็กซ์ สามสิบ คันนี้ไว้ให้ท่าน พิจารณาอีกหนึ่งคันนะครับ แล้วโอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับกราบสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.